มันล่ำ
น้ำลายขวบ
ล่ำแล้วมันก็เอา
ลำมันก็ จังมันเอาหยังน่ะพอเลิศมันหูจักเอาแต่บอกพอเลิศฮะ
หืม
พอเลิศมันหูจักเอาอยู่บ่
อืมน้ำลายไปยิ้มขวบมึง
อุ๊ยอุ๊ย มาทางพี่มาทางพี่ไปทางบ่อนอนเจ้าของปะ
มึงเสร็จปากก่อนจะได้กินยา อย่าไปของนอนไปเลยเอายาให้กินก่อนนอน
ไป
ไปเดินทางโน้นจ้ะ
ไปเดินไปเดินไปเดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยไป
เดินมาทางนี้
โอ้ยยายมานี่
เดินไปเนาะ
จำได้พอเลิศได้ว่าสันป้ายายมานี่นี่แล้วแบบเราก็ค่อยเนาะค่อยจำได้เนาะ
อืม
เราจำได้แล้วจำเฮาได้เด้แต่เราบอกบ่ถูก
ว่าจะบอกอีมาแล้วมันจะบอกอีมา
เออ
จะบอกคุณขอเลยนะ
แม่นไปนี่เขาไปพี่เขาไปนอนในมุ้ง
แม่นบ่
เออเขาไปนอนในมุ้งไปไปเขาไปยายมาทั้งพี่โอ้โหน้องแมวก็มานอนอยู่นี่เองคุณยายมาดูสิ ไอ้น้องแมวนี่ไอ้น้ำตาลนี่เดี๋ยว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  น้ำตาลหรือมันชื่ออะไรนี่ อันแมวนะมันชื่อหยังก็ ฮาร่า ฮาร่าไอ้ฮาร่ามายายเข้ามาบอนนอนทีละยายนี่นี่แล้วยายเร็ว เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเปิดไฟนี่มายายมาสว่างแล้วมายายมาเข้ามาบ้องมุง เร็วๆแมวฮาร่ามันก็มานอนอยู่นี่เอง
อืม
เข้าไปเข้าไป ยายเข้าไปในมุ้งเออเข้าไป
อืม
นี่แล้วเปิดให้แล้วเข้าไปที่หรอ
เขาไปวะ
เออเข้าไป
อืม
เข้าไปทางพี่เข้าไป
<laughs>
มาที่หรอ
สิไปจักบ่
ฮะ
เอาสิไปจักบ่
เฮาสิไปจักบ่อย่าไปเล่นสินสินสินเทียนออกแล้วมาสินแต่เมื่อคืนไว้เห็นบ่เห็นเพิ่นเผิดบ่น่ะมาห้วยนี่ไปทางพี่นอนทางพี่เข้าไปหวิ เดี๋ยวสิแม่นหูความคักไปเข้าไป นี่สิถ่ายรูปให้เป็นดารานี่ประจำบ้านนี่ เข้าไป
อ่า
นั่งในเตียงนั่งในเตียง
อืม
อย่ามาอย่ามา อย่ามายาย
อืม อืม
พี่พี่มาทางพี่ยายมาทางพี่อย่ามาพี่ อย่ามาที่ล่ะอืออืออย่า เอาแพรขาวยังมาสาวพิน
อืม
แพรขาวอีกแล้วมาเห็นหยังแพรขาวนี่
แม่มันอยู่บนหัวนอนเพิ่น
เออเอ้ย มาเขามายับมาที่ละยาย นี่ยับมาทางพี่ยับมายับมาพี่
อืมอืม
นี่มายับมา ออกไปยังเพ่นผ่านไปยังเขาแรงก็กินแล้ว เขาห้องน้ำก็เขาแล้วเขายับมาพี่ยับมาพี่ ห้องน้ำก็เขาไปแล้ว นี่
เออ
บ่หนาวดอกมื้อนี้บ่หนาวมื้อนี้บ่หนาวเข้ามาทางพี่ ยับมาพี่ยับมาพี่ อย่าออกไปสิออกไปอย่าคนพามาแล้ว
เออ
ก็พามาแล้วสิออกไปหยังยับขึ้นไปพี่ยับขึ้นไป
อืม
ก็นั่งอยู่นี่กันนี่เองสิไปไส มานี่ยับมาพี่
อืม
ยับมาอืออือยังไงเออยับมา
เออ
ยับมาเออเอาขามาทางนี้ ขามา
อืม
เอาขามาทางนี้สิขึ้นเตียงกลางๆนี่เอามาทางพี่ขานี่เออนี่อย่ามาเอออย่าเป็นสัตว์อย่ามาอีกเออสัตว์ตัวเอ๊ะหยังทำเป็นคนหลงคนลืมไปได้นี่มึงบ่นอนติละนี่เอ้าอย่ามานี่นี่อย่ามาเอ้านอนอย่ามา
อืม
นี่อย่ามาอีกอย่ามาอีกอย่ามาติล่ะ
อืม
ห่วยบอกอย่ามาอย่ามายังบ่อย่ามาอีกเฮ้ยคุณยายมานี่นี่เฮ้ยอย่ามานี่อย่ามานั่งพี่นี่เลี้ยวแนมือซี่นี่ห่วย
มันอยู่ในคน
ก็มันอยู่ในคนตัวคนก็อยู่นำอยู่ติบ่เห็นคนอยู่นำบ่
อืม
ฮะอย่ามาอย่ามานึงยังสิจำคนได้อยู่มื้อนี้สิมาจำบ่ได้อีกบ่ยายเว้ากับไผนี่เว้ากับไผนี่ฮะเว้ากับไผนี่ให้ยายนี่เว้ากับไผนี่นี่ผู้ใดนี่
โอ้ยออกกับโอ้ย
บอกกับไผ
กับหมู่มัน
กับหมู่มันหมู่มันคนทางใดโอ้ยฮาร่าฮาร่ามานี่ลูกมาฮาร่ามานี่เร็วมาเร็วฮาร่ามาดูกับยายมานี่เร็วยายมานี่มาอยู่กับยายมานี่เร็วฮาร่ามาเอ้าแล้วข้าวหอมไปใส่คือเห็นมากินข้าวเหรอห้วยหลานไปว่ากินข้าวแล้วแล้วบ่มีหมูกินบ่มันก็เทใส่ถ้วยเราได้หรอห้วยอย่าไปยายอย่าออกไปสาวพินออกไปอีกแล้วออกไปเด้อไปล้มบ่หูเด้อยายเอ้ยให้อยู่เล่นนี่อยู่เป็นหมู่อยู่ปานนี้ยังสิออกไปอีกอยู่โอ้ยายมานี่สิออกไปหยังนั่นเอาย่างไปสัญจรไปเอาไปเอาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่มาภูผานี่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า